สวัสดีครับ ตอนไหนไปเก็บผักบุ้งมา อยู่หน้า อืม ผักบุ้งอยู่หน้าครับผม ให้แพ่ว่า ว่าสิต้มมาม่า แพ่ว่าว่าต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นอย่างพี่ เออ เฒ่าว่าซั่นเออลองเบิ่งว่าซั่น ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมินิ แบบลวกเลยปรุงรสเอง นี่ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง น้ำซุปเฮากับ น้ำซุปเฮาก็ใส่จะคะนอ
คะนอ เกลือเท่านั้นล่ะ
เกลือส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ใส่หัวไชเท้า
จ้ะ
อืม ใส่ฮอดลูกชิ้น ใส่หมู อืมแจ๋วไปเลย อืม เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วจ้ะ ง่ายไหม
<laughs> ดัดแปลงไปทั่วแล้วเนาะพี่น้องอะ
อืม ใส่เตาถ่านด้วยนะ ลูกชิ้นเอ่อ
ลูกชิ้นยักษ์
จัมโบ้ครับผม
ไปเส้นมันจะแน่เส้นมันจะ
อืมไป ไปรับประทานด้วยกันนะครับ
นี่ แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
ครับผม ปรุงรสตามใจชอบ
จ้า
มาพี่น้อง ใส่ถาดใส่ซ้ำเลยหูย
Five,
วันหนักหมู
six, nine, ten. ว้าวว้าวว้าวชิวชิวชิว
กินไหมลูก กินเส้นไหม ทุจ้าหรือยัง เน่ทุจ้าหรือยัง น้องเน่ทุจ้าหรือยัง
ทุจ้าก็ลูกจ้าก่อน หนูจ้าก่อนจ้าจ้า
จ้า
จ้าสวยๆนี่แม่
จ้ามือด้วย
สวย
มามามา
อาเย
ผักบุ้งหน้าเด้พี่น้อง
ตะหน่อยไปเก็บมา
ให้
อืม
เออ
ผักบุ้งน้าก็แซ่บเด้อ
อืม
ไม่ได้น้ำปลา
ฮะ
น้ำปลา
อืม เอา น้ำปลา มามาพี่น้อง พวกนั้นพัก นี่นี่เฮ็ดหยังเย้า นี่กินกินกินตะวัน
Mama.
ตะวันรสแซ่บ
มาพี่น้องจ้า บ่ทันได้สวัสดีพี่น้องเลยบ่ทันได้ว่างก็เงาภาษา ขอโทษด้วยค่ะ
มาพี่น้อง อู้ ตอนไหนขอนั่งหนีเด้อ
สวัสดีจ้า มาจ้ามา
นี่
บ่ทันได้ซิมอยู่
ต้มเส้นกินสวย อืม
เป็นยังไงพ่อ
ครับเออ
จืดปะ ใส่พริกอีกปะ
กินรสเจ้าแล้วก็ปรุง ของข่อย
ใช่ใช่
กินคนละรสชาติกับแพ่ว่า
แค่ปรุงแล้วปรุงเลยเด้อพี่น้อง
อร่อยมากกินเปรี้ยวๆไหม เปรี้ยวๆเผ็ดๆจักหน่อย
ยำ
เนาะ
ผักบุ้งกรอบ
ผักบุ้งแซ่บจ้ะผักบุ้งหน้า
ผักบุ้งนะ เก็บมาใหม่ๆเลย เก็บมาแล้วก็มาหั่น ล้างใส่
นี่นี่เห็นอ่ะโอ้ย
นี่นี่เด็ด กินหยังกะแซ่บ เสียบไม้อยู่บ่
อืมแซ่บมัน เผ็ดๆจักหน่อย
นี่บ่เผ็ดแม่นบ่
อืม นี่เห็นยัง โอ้ยมามากินนี่ อืม เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเหยียบขนมเลนมันเนี่ย
หมูสไลด์
มาฮะยาใหญ่ เอ ป้า จี ไป
อืมพักนะ
เบ ตเร เฮียวเฮียว
แซ่บ
ซดน้ำคล่องคอดี ซดน้ำเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่มื้อนี้กินหมู
อืมลูกชิ้นนะ กินลูกเดียวอิ่ม
อืมอย่าลืมสวัสดี
คือบ่กินอิ่มหุ่น
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
คือบ่กินอิ่มหุ่นนะพี่น้อง แค่เดียวรวบรัดเลย
ไปขอโทษ ไปขอโทษด้วยจ้า มาเด้อมาเด้อ
ครับ
โอ้หมดไปแล้ว
ไล่ไกลนะไล่ไกล
เป่าเบรกข่อยดีดีกว่ากัน
โอ้จะไปห้องไอ้พัดลม ลมสิเข้าท้องเอามา มา
มักกวนพ่อซื่อๆน่ะเนี่ย
อืม อืม น้อง อืมอย่าจับอย่าจับ อืมจับบ่ได้
สมุกเพชร
เพชรเพชรเพชรนั่นล่ะ
เขียดกับห้องนี้ดิ
เขียดเอื้นฝน
เขาเอิ้นเขียดอีหยังเขียดอีน้าบ่เขียดอีแอบ่ เขียดจะนะ
เอา ขึ้นดังแล้ว โอ้
กินความที่แซ่บขึ้นดังติ
อ๋อ
อืม
อ๋อมา มา
เอา อ่ะ ว้าย
ครับ คันบ่ได้กินมื้อนึงเป็นท่าฮีฮักฮีฮอนอยู่เด้พี่น้องเส้น
โอ้ขึ้นดัง โอ้ย แซ่บปะเนี่ย กำลังสิ สูบเขา
พี่น้องว่ามื้อใดก็คือกินแต่เส้นแท้
อ่า
อืม
มา
ไล่ไก่นะลูก
ใจ
อืม
เท้า
ที่เราไปเรียนน้ำเอี้ยมาเป็นไง
หูเท้า
เห็นเอี้ยบ่
เย้
เอี้ยอยู่ไหนเอี้ย
เย้
เอา โอ้ย
แม่ พ่อ
ตาม เฮ้ยสมัคร น้ำก๋วยเตี๋ยวไปน้อง น้ำขึ้นดัง
อืม สุดยอดเลย
อืม
มาแซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ผักบุ้งเก็บเอาน้ำ หน้าเฮานี่ละ
แม่ พ่อ
จ๋า
แต่ว่าปีนี้บ่หลายส่ำปีกายนี้
บ่ทันปรุงปานใด
บ่
อืม
เออข้อยคิดว่าอยู่ข้อยย่าง ไปเบิ่งว่า ฮอดพุ่นก็บ่มี
กำลังแตก
มีแต่อยู่ครึ่งๆฮอดครึ่งคันแท้
แม่ พ่อ มีไหม
โอ้ยน้ำขึ้น
มีไหมป้า
น้ำก๋วยเตี๋ยวขึ้นดัง
พิมพ์ไม้ป้า ปู ปูแล้วไผอีก งา
ยา
บี
ปี
ตอ
ตอ
แบน
เบน
ป้าดวน
อุน
ลุงเวท
เบ
เวทเวทมาเอิ้นเราแฮงแท้เราได้ยินเด้ เอิ้นลุงลูกลุง
เอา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 
โอ้ยขึ้นดัง
ลุงป้า
แม่
จ๋า
พ่อ
จ๋า
เอิ้นแบนดู ใส่แบนอยู่ไสเอิ้นแบนดู แบนว่าหยังมื้อเช้าน่ะแบนบอกอีหล่าว่าหยัง
คือบ่กินลูกชิ้น
ไว้กินที่อื่น
ปาด น้ำมันขึ้นดังพอก็เลย
หัว
บ่แซ่บแล้วจิ
อืม
จี
แสบแสบจมูกมั้ง
วีโฟ ไว้
กิน ฝังสุขี
มือน่ะ ติดสาหร่ายแล้วก็มาจับแม่
พ่อ
มือน้อยๆน่ะ ไปใส่
Happy.
ในบ้านเพิ่นกางเต็นท์กางหยัง ลูกชิ้น ลูกชิ้นเอ็นหมู แค่ซื้อมาถุงนึงมันได้จักลูก แม่ ได้จักสี่ ห้าหกลูกนี่ละมั้งพี่น้อง
พ่อ
จ้า
แม่
จ้าจ้า เอิ้นลุงได้ไหม
ลูก
เอิ้นนี่ลุงมากินข้าว ลุงมากินข้าว เอิ้นนี่ป้าได้ไหม โอ้ข่อยก็อิ่ม
ไปไปก่อนพี่น้องแซ่บคัก
พอละพังแล้วมั้ง
สวัสดีครับ